ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำอา อาหารคืออยู่นานๆแล้วก็ทำเป็นอาหารไทยบ้างครับก็อยู่นานตั้งแต่สองสี่แปดเก้ามานี่ก็ทำอาหารไทยก็ครั้งแรกนะครับตามผมมาครับวิธีง่ายๆไม่มีอะไรครับขึ้นชื่อว่าอาหารไทยแล้วก็ ครับวันนี้ปลาเก๋า ผัดเปรี้ยวหวานครับก็คือเป็นอาหารไทยแหละครับอาหารไทยแบบธรรมดาธรรมดาที่เขาทำส่วนมากก็คนชอบนะครับ ขึ้นชื่อว่าอาหารไทยก็ มีใส่พริก เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับพริกก็สวนของเราเองง่ายๆไม่มีอะไร กินยิกจุที่เก่าฮือฉาซึงตี อ่า ซึงซึงตีตีอ่านั่งตรงกกบ่อมีหนังเจี๊ยชุดนี้อยู่อ่าเสียมล้อไทยกกเสียงฮะเลยจะ叫做茶生ตีเสียมล้อ叫做ปลาเก๋า ผัด หรือไปทอดก่อนแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานอ่าทำได้หลายอย่างขึ้นชื่อว่าปลาเก๋า ครับขึ้นชื่อว่าปลาเก๋าก็มีปลาเก๋าเราทอดไว้ เสร็จแล้ว เราเอามารวมเดี๋ยวเรามาทอดใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่เกี่ยวกับโควิดเราต้องปิดไว้ให้มิดชิดเพื่อป้องกันเป็นเกี่ยวกับสุขภาพของเราเองนะและจุดสำคัญก็ มีนี่เลยครับเดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วไม่เหมือนก่อน ก็นี่แหละครับเติมด้วยอ่าเขาเรียกอะไรซอสมะเขือเทศ นะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็น้ำปลาสับปะรดจุดสำคัญเปรี้ยวหวานก็ต้องมีสับปะรดนะฮะ แล้วก็พริกหวาน พริกหวานนี่ อ่า ก็เขาใส่แล้วก็มันไม่ ไม่เผ็ดนักนะแล้วก็ เรียกอะไร หอมหอมหัวใหญ่นะเดี๋ยวทำให้ดู ง่ายๆไม่มีอะไร ครับแล้วก็พริก พริกนี่สวนของเราเองนะฮะ คุยให้มันตลก ที่จริงเราปลูกเองนะครับแล้วก็แครอทครึ่งหัวก็พอแล้วก็เขาเรียกอะไร เอ่อ เรียกไม่ถูกนะเอาหัวเดียวก็พอพร้อมด้วยหัวกระเทียมจริงๆกระเทียมเขาไปเจียวของผมเจียวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วอย่างนี้แล้วคือเอาแบบง่ายๆเลยเจียวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็แครอทครึ่งหัวก็พอไม่ต้องเยอะนักนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นวิธีที่ง่ายๆแล้วก็ เดี๋ยวทำได้หลายอย่าง บางคนใส่ลงไป ทอดเสร็จใส่ลงไปผัดเลยก็มีบางคนก็ผสมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วชิมดูว่าหวานไหมนะ ทำได้หลายวิธีครับเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับเริ่มแรกเราก็จะเอา พวกที่ของที่เตรียมไว้เอาลงไปแช่น้ำเอาลงไปล้างก่อนนะฮะ นี่ลงไปล้างก่อนต้นหอมเราก่อนที่จะล้าง สับหัวมันทิ้งเลย เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากนี่แหละครับ เดี๋ยวเรา ต้นหอมนี่ใส่ตอนท้าย มันง่ายนิดเดียวนะ เอาครึ่งเดียวก็พอที่หางนั้นไม่ต้องแล้วเนี่ยเราก็ไปแช่น้ำเสร็จแล้วแล้วก็ไปล้างนะแล้วก็พร้อมทั้งหอมหัวใหญ่ก็เหมือนกัน นะ เราก็ ไปแช่น้ำ นะแล้วก็ล้าง นี่เป็นวิธีที่ง่ายๆล้างนี่ไม่ต้องล้างให้ดูว่าเป็นของง่ายๆอยู่แล้วครับไม่มีอะไรยากงานของผมมาง่ายๆครับเมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่น นี่นะฮะ หั่นนี่แหละครับง่ายๆแล้วก็ใส่ชามไว้เลย ใส่ชามไว้ ครับ ก็เดี๋ยว ค่อย เอาลงไปผัด วิธีง่ายๆครับ แล้วก็ ต้นหอมเราต้องหั่นและเก็บไว้ต่างหากเพราะว่าต้นหอมนี่ ใส่ที่หลัง นะใส่ก่อนไม่ได้ใส่ตอนที่จะจะจะตักแล้วล่ะว่ากันอย่างนั้นเถอะนี่แหละครับ หั่นให้เกลี้ยงวิธีง่ายๆเพื่อป้องกัน เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการทำอาหาร ต้องให้มันสะอาดนี่แหละครับเป็นจุดสำคัญแล้วเราก็หั่นไว้เตรียมไว้ ว่ากันอย่างนั้นเถอะนะของง่ายๆไม่มีอะไรยากนี่ครับใช้ง่ายๆ แค่นี้เองก็เสร็จแล้วไม่ต้องหั่นทั้งหมดฮะนะแล้วในส่วนนี้เราก็เอามาปอก ปอกคนไม่ต้องปอกให้ดูว่าของง่ายๆเนี่ย ครับ แล้วก็ปอกเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นยาวๆนะ ง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ ครับนี่ก็เสร็จแล้วอย่างนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็หั่นง่ายๆ ครับ พอปอกเสร็จแล้วเราก็หั่น อันนี้ยังไม่ต้องวางไว้ก่อน ครับนี่แหละครับง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับ ครับนี่ก็เสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวเราก็เอามาผัด อ่าง่ายๆของง่ายๆ ครับนี่เราก็ลอกเขาเรียกว่าลอกที่มัน ข้างมันมีอยู่ชั้นหนึ่ง นะเราก็ลอกออกเราไม่ต้องเอาหมดลูกก็ได้เนี่ยเราล้างอีกครั้งหนึ่ง ครับเสร็จแล้วก็หั่น หั่นนี่มันแล้วแต่นะฮะบางคนก็หั่นตามยาว บางคนก็หั่นขวาง แล้วแต่ ครับ นี่ แล้วเราก็ไว้รวมกันเนี่ยเพราะว่าเราต้องลงไปผัดก่อนเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม นะ เพราะว่า หัวหอมใหญ่ ผัดเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมครับของง่ายๆนี่ก็เสร็จสับเรียบร้อยเครื่องเครื่องเตรียมเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาปลาไปทอดอีกทีหนึ่งภาษาจีนเรียกว่าหุยฉายเหมือนเราไปทำโต๊ะจีนอะก็ต้องทำเสร็จสับเตรียมเสร็จสับเรียบร้อยทอดไว้ครั้งหนึ่งแล้วแล้วประเดี๋ยวเวลาไปออกโต๊ะไปทำที่ที่สถานที่ก็ใส่ลงไปเปิดไฟแรงๆผัดสองสามทีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็รวมกันเขาเรียกหุยฉายหุยฉายก็คือมารวมกันนะอ่าของง่ายๆครับติดเตาแล้วครับ ก็ใส่น้ำมัน แล้วก็เอาปลาลงไปทอด ถ้าปกติเขาก็จะเจียวกระเทียมแล้วก็ทอดทั้งปลาแต่นี่กระเทียมเราเจียวเสร็จแล้วนะที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูกระเทียมเราเจียวพร้อมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็คือเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะฮะง่ายๆเพราะว่าไม่ต้องเจียวให้ดู เป็นการวิธีที่ง่ายชนิดหนึ่ง นี่ก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วก็เอาปลาลงไปทอด เพื่อให้มันเกรียม ให้มันหอมว่ากันอย่างนั้นเถอะแบบทำโต๊ะจีนนะทำ ทำโต๊ะเขาต้องทำอย่างนี้เพราะจะได้เร็วไม่งั้นกว่าจะดิบๆไปทอดให้สุกมันจะช้านะเสียเวลา ครับเวลาทอดแล้วก็ขยับไปไปมามาอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแป๊บเดียวมันก็เหลืองละง่ายนิดเดียวนี่เราก็กลับ พอเหลืองเราก็กลับข้างนะฮะกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมา ของง่ายๆไม่มีอะไรยากนะฮะ นี่ ครับ มันเสียที่มือไม้สั่นอ่าแป๊บเดียวมันก็เกรียม และมันก็หอม นี่ถ้าแบบที่มีกลิ่นมันก็ออกดีมีกลิ่นหอมและ ง่ายนิดเดียว ครับ นี่ส่วนจะเอาขึ้นได้แล้ว อ่า อ่า นี่ก็เกรียมแล้ว ก็ทอดประมาณสิบนาทีได้แล้ว ประมาณสิบนาทีได้แล้ว อ่านี่เราก็เอาขึ้นแล้ว นี่ถือว่าเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ถือว่าเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ทอดเสร็จสับเรียบร้อยแต่เดี๋ยวเราก็ จะใส่กระเทียมเลยก็ได้ยังไม่ใส่ก็ได้ นะเดี๋ยวจะทำส่วนผสมให้ดูวิธีง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับก็เอาขึ้นมาให้มันเขาเรียกอะไรสะเด็ดน้ำมันให้น้ำมันมันออกก่อนนี่ง่ายๆไม่มีอะไรยากนะฮะ เอามาใส่จานไว้ ใส่ไว้ก่อน ให้น้ำมันมันแห้งลง ครับของง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับ นี่ก็ เอาขึ้นมาหมดเลย อ่าครับ ครับเดี๋ยวนี้แบบสมัยใหม่ก็มีแล้วว่าแล้วแต่คนทำนี่ทำแบบสมัยใหม่ให้ดูว่าวิธีการทำก็ทำไปอีกแบบนึง ก็คือใส่น้ำตาลเลย อ่ะใส่น้ำตาล ลงไปสองช้อนเพราะว่าจะออกหวานแล้วประเดี๋ยวเราชิมดู นะ แล้วก็ ใส่พริกลงไปเลย นะฮะใส่พริกไม่ต้องเยอะนักเพราะว่าเด็กๆจะได้กินได้นะฮะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมนี่ใส่ลงไปข้างในนี่เลย นะใส่ลงไปนี่เลย วิธีที่ง่ายๆส่วนต้นหอมเดี๋ยวใส่ทีหลังสับปะรด ก็ใส่ทีหลังนะฮะ ง่ายๆของง่ายๆไม่มีอะไรยากครับสับปะรดก็หั่นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนี่ก็เท สมัยก่อนเขาก็ใช้เขาเรียกอะไรอะที่เขาตำเย็นตาโฟอะใส่ลงไปเพื่อให้มันเป็นสีแดงๆจะได้สวยนี่เราก็ ใส่ซุปนะสมัยใหม่ใช้ซุปแต่ก็ใช้น้ำปลาก็ได้สมัยก่อนก็ใช้น้ำปลาใช้เกลือ ครับใส่ซุปลงไป อ่า ประมาณหนึ่งก้อนนะฮะประมาณนี่ก็เป็นช้อนก็ประมาณนี่แหละครับแค่นี้ประมาณหนึ่งก้อนว่ากันอย่างนั้นเถอะใส่ซุปลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะใส่ น้ำปลาลงไปนิดหน่อย น้ำปลาลงไปนิดหน่อยแล้วประเดี๋ยวเราก็ชิมดูแล้วก็เติมน้ำ นะฮะง่ายๆไม่มีอะไรยาก เติมน้ำลงไป แล้วก็คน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  นะครับก็คนคนให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร นะวิธีง่ายๆนี่นะครับคน แล้วเราก็เอามาชิมดู อ่ารสชาติเข้มข้น เรียกว่าเข้มข้นแต่ถ้าเราอยากจะให้เปรี้ยวก็ไม่ยากครับทำไงครับใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อย ครับเติมด้วยน้ำส้มสายชูประมาณหนึ่งช้อนนะฮะ น้ำส้มสายชูก็มันจะออกเปรี้ยว ครับแล้วเราก็ชิมดูใหม่ ว่าเป็นยังไงเที่ยวนี้ ดีกว่าเมื่อกี้ไหม ถ้ารสชาติมันเข้มข้นมันต้องเข้มข้นกว่านะครับประเดี๋ยวใส่ของลงไปมันก็จะจืดลง อืมรสชาติเข้มข้นอร่อยมากเลยเฉพาะน้ำซุปนี่ก็อร่อยแล้ววิธีง่ายๆไม่มีอะไรยากผมมาอยู่เมืองไทยก็กลายเป็นคนไทยนะมาเจ็ดสิบกว่าปีครับกลายเป็นคนไทยไปแล้วครับจริงๆผมมาจากเมืองจีน เรื่องอาหารไทยผมไม่เคยถนัดถนัดแต่อาหารจีนนี่มาอยู่เมืองไทยนานๆก็กลายเป็นคนไทยครับต่อไปก็อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละครับ ครับติดเตาแล้วครับ ต่อไปเราก็จะ ผัด ครับ ก็ใส่นี่ลงไปเลย นะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย นะใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่น้ำมันนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วผม ด้วยใส่ด้วย กระเทียมกระเทียมเจียวนะฮะลงไปผัด ผัดเพื่อให้มันหอม ครับวิธีง่ายๆไม่มีอะไรยากอ่านี่หอมแล้ว เราก็ ใส่อ่า นี่แหละครับ สับปะรด เรียกว่าสับปะรดใส่ลงไป มันก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวออกมา มันจะมีน้ำออกมานะฮะ นี่แหละครับง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับ อ่า แล้วก็ อ่าเติมด้วย ที่ว่านี่แหละครับ อ่าที่เมื่อกี้บอก อ่า อ่าซุปน้ำซุปนะฮะ ครับ ง่ายๆครับผัดไปผัดมาแล้วก็ใส่พริก นะ แดง ส่วนมะเขือเทศล่ะ ใส่ทีหลังไม่ต้องใส่ก่อน เพราะว่า มันสุกง่ายอยู่แล้วนะฮะ เป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับ แล้วก็ เราก็ชิมดู ว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ว่ารสชาติเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย นะ แล้วก็ตักขึ้นมาชิมดู คือชิมที่น้ำซุป เราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างไร นะฮะ อ่ารสชาติดีมากเลยอย่างนี้เราใส่ผักลงไปแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นของที่ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับก็แบบเนี้ยเราก็เอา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 ซุปที่เราเหลือนั่นแหละเติมลงไปก็ได้นะแต่ว่ามันเต็มจานแล้วมันเต็มจานแล้วใส่ไม่ลงที่จริงยังเหลืออีกต้องเยอะครับนี่ก็ เอ่อเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูว่าเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรผมลองทานดูแล้วโอ้ อร่อยมากเลย คือผมอยู่เมืองไทยนานๆก็กลายเป็นคนไทยโดยปริยายนะก็เลยชอบอาหารไทยเช่นเดียวกัน ครับนี่แหละครับหน้าตาอุ้ยเอาถ่ายไม่หมดเดี๋ยวเอาถ่ายให้ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ เอาใหม่ ครับให้ดูรอบๆเลยครับ รอบๆครับ นี่แหละครับผักเปรี้ยวหวานนะฮะ <laughs> แบบง่ายๆไม่มีอะไรยากครับคุณลองไปทำดูนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ ครับนี่แหละครับ ผัดเปรี้ยวหวานก็จบ ด้วย รายการแบบนี้ก็มีรายการอื่นต่อขอให้ท่านติดตามชมได้ครับ ก็ ปลาเก๋าผัดเปรี้ยวหวานนี่แหละครับ อย่างนี้ เก๋าฮือ 茶生甜นะ就是就这样，过过不恶นะปลาเก๋าผัดเปรี้ยวหวานก็เป็นแบบง่ายๆนี่แหละครับอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี่แหละครับง่ายๆไม่มีอะไรยาก นี่แหละครับ ปลาเก๋าผัดเปรี้ยวหวานครับครับครับ นี่ก็แค่นี้อ่าครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ